สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม โอ้โห เสียงยัง <coughs> เป็นอย่างนี้อยู่นะก็ขออภัยจริงๆ แต่ว่าด้วยหน้าที่ <laughs> ด้วยหน้าที่จริงๆครับ เราอยากจะมาเจอพี่น้องทุกเช้านะ โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้หลังจากที่ผลการจับฉลากฟุตบอล FA ครับรอบ 3 โอ้โห ใครจะนึกนะ ใครจะนึกอ้าวเดี๋ยวมาว่ากันนะ แล้วก็คืนนี้ด้วยตี 3นะครับ ก็เราก็มีคิวเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห อยากเจอเหลือเกินที่บอกให้กระดีกระดาหลังจากที่ถล่มเอเวอร์ตันมานี่กระดีกระดาอยากเจอเรามากเลย โอ้แฟนๆนี่ลงคลิปกันอุตลุดเลย เจอปืนเหรอโอ้โห ขนม เดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันละกันก็ฝากไว้ด้วยเมื่อวานพี่น้องก็สั่งเข้ามาตลอดนะครับสำหรับปลาหมึกเมื่อวานก็ส่งไป33กล่องนะก็ฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันครับ เป็นการต่อยอดเป็นการให้กำลังใจช่องป่วยด้วยตอนนี้นะขอกำลังใจหน่อย <laughs> โอ้เสียงเป็นอย่างนี้จริงๆเอาทนฟังกันหน่อยหมึกแก้วคลาสสิกครับสำหรับ100 กรัมนะ320 บาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มครับถ้าสั่ง3กล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทเท่านั้นเองนะครับรวมทั้งเสื้อสวยๆนะเสื้อดำรอนิดนึงนะครับเสื้อขาวนี่ถึงกันเกือบหมดแล้วเสื้อดำรอนิดนึงเพราะว่าเขาก็บอกมาว่าเสื้อดำอาจจะช้าหน่อยก็ขอไปแต่รับรองว่าสวยจริงๆก็ราคาก็ปักตามนั้นเลยนะครับแบบชายหรือหญิงแบบเดียวกันนะเป็นแบบเดียวกันไม่ทำให้มันยุ่งยากอะนะเป็นแบบเดียวกันใส่ได้ก็ใส่ <laughs> นะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆอ่ะพูดถึงตอนแรกนะตั้งใจว่า <coughs> ขออนุญาตเช้านี้น้ำร้อนกึ่งอุ่นเลยนะควันเลยนะคือเรียนตามตรงนะตอนที่นอนนะอัดยาไปนึกเช้านี้เดี๋ยวงดสักวันว่ากลัวรำคาญอ่ะกลัวเพื่อนๆรำคาญเสียงอ่ะพี่น้อง FC รำคาญเสียงเดี๋ยวพานจะปิดช่องซะก่อน <laughs> นะปิดคลิปซะก่อนนะแต่ว่ามันอดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะเฉพาะคืนนี้เนี่ยมันเป็นแมตช์สำคัญเป็นแมตช์ที่โอ้โหดุเดือดมากเอาก่อนที่จะไปถึงแมตช์มาพูดถึง FA คัพรอบ 3 ที่จับฉลากกันเมื่อคืนนะกลายเป็นคู่บิ๊กแมตช์ไปครับ FA คัพรอบ 3 ครับวันที่ 11 นะเป็นวันเสาร์ที่ 11 มกราคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าอาจจะว่าหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์แล้วนะครับเพราะว่าจะต้องไปเยือน Arsenal <laughs> เป็นบิ๊กแมตช์ประจำรอบเลยนะ Arsenal เจอกับแมนยูครับเปิดบ้านเจอแมนยูนะในขณะที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมครับนอกนั้นเนี่ยพวกแหมบรรดาทีมขายใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเจอขนมหมดเลยอ่ะนะ เบรนท์ฟอร์ดเจอพลีมัธอาร์ไกลพลีมัธอาร์ไกลในทีมของไอเวลูนี่นะครับแล้วก็วูฟไปเยือนบริสตอลซิตี้ หอยช่างมันไม่พูดถึงนะครับคริสตัลพาเลซเจอสต็อกพอร์ตนะเอเวอร์ตันเจอปีเตอร์โบโลเล่นในบ้านด้วย ถ้าแพ้ก็น่ากลัวนะครับฟูลแลมเอมิลซิมิโลครับเจอวัตฟอร์ดนะแหมสบายเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดอิปสวิชทาวน์ครับเจอบริสตอลโลเวอร์อดีตทีมแกร่งนะ แล้วก็ ใครอ่ะลิเวอร์พูลครับเจอเอกลิงตันเซลลี่แหม คืออิจฉาไม่ได้อิจฉาเจอทีมอ่อนนะ อิจฉาว่าได้ส่งบรรดานักเตะวัยรุ่นลงไงได้พักตัวหลัก นึกออกป่ะไม่ใช่เจอทีมอ่อนไม่ใช่เจออะไรก็แต่ที่ได้พักนักเตะไงนะครับแมนซิตี้เจอแซลฟอร์ดซิตี้โอ้โห เล่นในบ้านด้วยทั้งสองทีมครับ ก็ หวานๆกันทั้งนั้นเลยนะนิวคาสเซิลเจอบอลลี่อย่างเงี้ยเล่นในบ้านด้วยครับไบรตันไปเยือนนอริชซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับลูตันทาวน์นะครับ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับ FA ครับรอบ 3 ก็คงไม่มีอะไร มีเซาท์แฮมป์ตัน เปิดบ้านเจอสวอนซีซิตี้นะครับ นะสเปอร์ไปเยือนแทมวอร์ดนะก็ประมาณนี้แต่ของเรากลายเป็นคู่บิ๊กแมตช์ไปเลย 11 ธันวาครับ11 มกราช่วงมกรานี่เป็นช่วงที่เราเล่นในบ้านติดๆกันนะ เดี๋ยวมีจังหวะจะไปดูช่วงนั้นเจอเยอะเลยอ่ะเจอทั้งสเปอร์วิลล่าเจอในบ้านล้วนๆเนี่ยนะแล้วก็เนี่ยแมนยูเจอในบ้าน FA ครับด้วยช่วงของโปรแกรมเดือนมกราอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ มาคืนนี้ <coughs> หลังจากที่แมนยูนะชนะเอเวอร์ตัน นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะเอเวอร์ตันกองหลังแม่งโคตรขนมเลยไม่ได้ขิงไม่ได้บูลลี่นะ คือถ้าเผื่อกองหลังยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ประเภทที่แบบเดินเล่นวิ่งแล้วก็ชนกันทับลายกันเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้เป็นแบบเป็นสนามฟุตบอลเป็นสนามตะกร้ออย่างเงี้ย ลูกทีมของพี่ชอนไดอันตรายนะบอกก่อนถ้ายังเล่นแบบนี้อยู่ มันกลายเป็นว่าแบบคุณเจอทีมอะไรคุณก็แพ้หมดเลยอ่ะเอเวอร์ตันอ่ะไม่ไหวแล้วก็แพ้แบบไม่มีทรงด้วยแม้แต่ว่านะก็ ทีมเก่าทีมแก่ก็เคยพูดไปแล้วนะครับอ่ะหลังจากแมนยูครับชนะ เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ9นะมี19แต้มนะครับแล้วก็ ตอนนี้แข่ง13ชนะ5เสมอ4แล้วก็แพ้ไป4ยิงไป17ลูกครับแล้วก็เสียไป13ลูกผลลูกต่างประตูได้เสียอยู่ที่4มี19แต้มครับอยู่อันดับ9นะตอนนี้ลูกทีมของพี่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตอีกแล้วไปอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเบริมเนี่ยแหละเขาเล่นในระบบ4เป็นระบบหลัง3นะ3-4แล้วก็2-1เป็นระบบที่เขาใช้คล้ายๆกับที่เขาใช้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเลยแล้วมาใช้กับ ตัว แมนยูนะอย่างผลงานล่าสุดเนี่ยที่เขาชนะเอเวอร์ตันเนี่ยเขายืนหลัง3เขาเอาเอมัสซาอุยยืนแล้วก็เอามาติเดลิสแล้วก็รวมถึงตัวกับเลซันโดมาติเนสแต่มาติเนสวันนี้ไม่อยู่นะครับแล้วก็มีอามัดนะมีอามัดแล้วก็ดิโก้ดาโลเป็นแบ็คฟูลแบ็กขึ้นมาบุกแล้วก็ใช้คาเซมิโร่กับคอบบี้ไมนูนะครับกลางเขาจะเป็นบรูโน่แฟร์นันกับเซิร์กซี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ด นี่คือโฉมหน้าของล่าสุดที่เขาเตะกับเอเวอร์ตันนะอ่ะมาดูผลงานของส่วนตัวของแต่ละทีม ตอนนี้ดาวซัลโวสูงสุดของแมนยูนะครับก็เป็น ตัวของมาคัสแรดฟอร์ดยิงไปได้4ลูกนะครับตัวของกานาโช3นะแล้วก็เซิร์กซี่3ตัวของบรูโน่แฟร์นันก็2ครับแต่ว่าคนที่แอสซิสต์มากที่สุดก็กลายเป็นอามัดตัวนี้เล่นดีนะครับผมว่าเขาเป็น ตัวริมเส้นที่ใช้ได้เลยนะครับอามัดแอสซิสต์ไปแล้ว5เท่ากับบรูโน่แฟร์นันเลยนะส่วนของ Arsenal ตอนนี้ คนที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมนะครับกลายเป็นคายฮาวแวตคู่กับบุกโยซาก้ายิงไปคนละ3ตุง แล้วก็อยู่ในสนามทั้งคู่เลยวันนี้นะครับในขณะที่แอสซิสต์ตอนนี้บุกโยซาก้าแทบไม่แบ่งใครเลยนะครับแอสซิสต์ไปแล้ว10แอสซิสต์โอ้โหโคตรสุดเลยนะทีนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันคืนนี้ บูโยซาก้าจะเจอใครนะก็สถิติตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาแมนยูเหนือกับเรา ในประวัติศาสตร์นะแมนยูก็เหนือกับเราเยอะครับเจอกันมาก็หลายครั้งนะครับแล้วก็แมนยูเขาส่วนใหญ่เขาชนะ25เราชนะ15แล้วก็เสมอไป10แต่ว่า5นัดหลังสุดเนี่ย เราชนะ3แล้วก็แมนยูชนะ2ครับสถิติตอนนี้ที่ดูนะเปอร์เซ็นต์การยิงประตูตอนนี้เราอยู่เหนือกว่าหลังจากที่เราบุก ไม่ใช่บุกเลยหลังจากที่เราบุกไปชนะเวสต์แฮมเนี่ยทำให้สถิติการยิงประตูต่อเกมเราดีขึ้นครับจากเมื่อวันก่อนประมาณ 1.6 ใช่ไหมตอนนี้ก็เด้งมาเป็น2เลยนะครับสถิติการยิงประตูต่อเกมอยู่ที่2ลูกครับขณะที่แมนยูอยู่ที่ 1.3 นะการเสียประตูตอนนี้เราอยู่ที่ 1.1 แมนยูก็อยู่ที่1นะครับแล้วก็การยิงประตูเข้ากรอบเนี่ยเราอยู่ที่ 5.1 ต่อเกมเราต้องยิงเข้ากรอบอย่างน้อย5ครั้งในขณะที่แมนยูประมาณ4ครั้งนะครับแล้วก็โอกาสยิงโดยรวมทั้งหมดเนี่ย นอกกรอบมั่งอะไรมั่งอ่ะ5ครั้งกับ5ครั้งเท่าๆกันนะลูกคอร์เนอร์เราได้ประมาณ6ครั้งต่อเกมแล้วก็ทาง แมนยูได้ประมาณ5ครั้งต่อเกมนะครับก็ถือว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ดุ ผมว่าดุแน่นอนนะผลงานล่าสุดที่เราเจอกันนะครับล่าสุดก็คือ friendly match ที่อเมริกาเราแพ้เข้าไป 0-1 เราชนะ 1-0 แล้วก็อะไรนะจุดโทษใช่ไหม ก็นั่นแหละไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าผลงานของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเลยเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ย เปิดบ้านถล่มไป 3-1 แล้วก็บุกไปชนะเขาถึงบ้านเลยถ้าใครจำได้1-0นะเป็น1-0ที่ตอนนั้นเรโดทอสไซยิงมาแล้วบุกไปยิงแบบลูกเดียวจบเลยตอนนั้นเรากำลังอยู่ช่วงลุ้นแชมป์อยู่นะครับย้อนหลังกลับไปเมื่อปีก่อนนี้ นะเราก็ แพ้ในบ้านเขานะแพ้ในบ้านเขา 3-1 แต่ว่าก็ชนะกลับมาชนะที่บ้านเราได้นะครับเพราะนั้นคือมันไม่ห่างไงเราไปแพ้ในบ้านเขา 3-1 แล้วก็บุกแล้วก็เปิดบ้านชนะเขา 3-2 เพราะนั้นโดยรวมและภาพรวมตอนนี้มันดูยังสูสีก้ำกึ่งเหมือนกับว่าบ้านใครบ้านมันยกเว้นฤดูกาลที่แล้วที่เราสามารถบุกไปชนะเขาถึงในบ้านได้พูดง่ายฤดูกาลที่แล้วเราเก็บ6แต้มเต็มเลยนะครับสำหรับ ในการเจอกับแมนยูนะคาดการณ์คืนนี้ <coughs> เนื่องจากที่บอก เขาเองอ่ะ เขาจะขาดนักเตะคนสำคัญ นะครับขาดเลย คอบบี้เมนูติดโทษแบนครับแล้วก็ในรายของเลซันโดมาติเนสติดโทษแบนจอห์นนี่อีแวนเจ็บนะครับแล้วก็โยโรเจ็บแล้วก็รวมถึงวิกตอร์ลิเลิฟเจ็บแต่นอกนั้นเขาก็ยังอยู่กันครบนะในขณะที่ Arsenal ครับลงไม่ได้แน่ๆคือพี่เสือเบนไว้นะครับแล้วก็ทาเคโรโทมิยสุตอนนี้ต้องลุ้นความฟิตของ พี่หมึกโทมัสปาเตกับมิเกลเมริโน นะวันนั้นมิเกลพี่หมึกมีอาการเจ็บ กล้ามเนื้อแล้วก็มิเกลเมริโนมีอาการเจ็บหัวเข่า ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงรวมถึงในรายของริคาโดคาลาฟิโอลีด้วยซึ่งเมื่อวันก่อนนี้นะครับ เดินออกจากสนามแล้วก็คุมต้นขาด้านในข้างซ้ายยังไม่รู้ว่า จะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอความฟิต เมื่อวานต้องขออภัยจริงๆไม่ได้ตามข่าวในเรื่องสัมภาษณ์ของพี่ต้านะแต่ว่าโดยรวมก็คงจะประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่า เราก็เห็นกันอยู่รวมถึงมากันเยสด้วยแต่มากันเยสผมว่าโอเคแหละมากันเยสมีแผล อาการ concussion น่าจะหมดแล้วนะเนี่ยผมชอบเรียกกุนซือของแมนยู รูเบนอโมริมเนี่ยผมชอบเรียกโนบริมอโมริมก็จะเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยนะในพรีเมียร์ลีกครับหลังจากที่เคยเจอกันมาแล้วเหมือนกันนะในบอล ยุโรปใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะคาดการณ์วันนี้ครับ ผู้รักษาประตูของแมนยูน่าจะเป็นอังเดโอนาน่าน่าจะได้ลงนะครับแล้วก็ คนที่จะมาแทน ต้องดูว่าแมนยูเขาจะวางใครเพราะเลซันโดมาร์ติเนสกับคอบบี้ไมนูไม่อยู่นี่แหละจะใช้ตัวเป็นคริสเตียนเอริกสันไหมลงมาแทนคาเซมิโร่อันนี้ก็แล้วแต่เขานะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอาของเราก่อนคาดการณ์วันนี้เราน่าจะ full team น่าจะ full team นะครับดาวิดลายาลงแน่นอนยูเลียนทิมเบอร์กาเบรียลมากันเยสแล้วก็วิลเลียมซิบารวมถึงริคาโดคาลาฟิโอลี่ ริคาโดคาลาฟิโอลี่ถ้าไม่ได้ลงนะครับก็ยังมีพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้รวมถึงเคแลนเทนี่กลับมาแล้วนะ กลับมาอยู่ข้างสนามแล้วรอความฟิตครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็ คงจะต้องแบบเป็นการเก็บข่าวแหละตามสไตล์ของพี่ต้าครับพี่บึกสมบัติปาเตผมว่าวันนี้ลงนะสังหรณ์นะ วันนี้น่าจะลงมาขับเคลื่อนพร้อมกับดิแคนไลซ์กับกัปตันมาร์ตินเอนการ์ดครับบูกโยซาก้าซ้ายเนี่ย น่ายังเป็นเรโนทอสซาที่ฟอร์มยังต่อเนื่องอยู่แล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นคายฮาแวตนะครับ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าในการกลับเข้ามาทำทีมของอโมริมไม่กลับเข้ามาการเข้ามารับงานของอโมริมก็เป็นการที่ทำให้แมนยูมีความสดชื่นขึ้น นักเตะคนเดิมๆนะแต่เล่นได้แบบสดชื่นขึ้นมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเอริก เทนฮากโดนเลื่อยขา จริงๆ ดูล่าโดนเลื่อยขาแน่นอนนักเตะแบบ คือกูไม่เอามึงแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่เอามึงแล้วกูจะเตะแบบเนี่ยสังกะตายบูรูฟันนันเห็นไหมโอ้โห2แมตช์ที่ผ่านมาวิ่งวิ่งคิดแต่คิดแตนเลย นะ เพราะนั้นก็ อยู่วันนี้ครับเป็นการลองของกันนะเป็นการเจอกันยกแรกเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราต้องการอยู่ในเส้นทางเพราะคืนนี้มีเตะหลายคู่ คืนนี้มีเตะหลายคู่ที่น่ากังวลตอนนี้ผมกังวลในเรื่องของลายของคาราฟิโอลี่ ถ้ามีอาการบาดเจ็บเนี่ยคนที่จะมาลงมาก็น่าจะเป็นพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้คนนี้แหละ แต่ เราจะรับมือกับพวกอามัดเยลโล่ โอ้โหแบบนะก็อ่ะมันก็ต้องว่ากันเพราะทีมนี้ต่อให้ผลงานอันดับต่างกันขนาดไหนนะครับแต่ด้วยศักดิ์ศรีนะด้วยศักดิ์ศรีด้วยความเป็นทีมใหญ่ความเป็นประวัติศาสตร์ที่เชิดชิงกันมาที่แบบเป็นอริกันมาบอกว่าเกมนี้เดือด <laughs> เดือดเราต้องคุมตัวเองให้ดีนะครับต้องคุมตัวเองดีแต่วันนี้ไอ้ตัวเดือดแม่งไม่อยู่อ่ะไอ้ตัวของเลซันโดไม่อยู่ก็ อาจจะทำให้เราเบาหน่อยเพราะคนนี้เป็นคนสำคัญนะครับแล้วก็เขาเองก็ แผงหลังถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในวันที่เล่นกับเอเวอร์ตันน่ะแผงหลังแทบสบายๆพูดง่ายๆสบายๆเราเองครับฟอร์มกลับมาดุแล้วดุเดือดแล้ว3แมตช์ล่าสุดลงยิงไป13ลูกเพราะนั้นวันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สกอร์ที่เยอะ พอแมนยูเขามาก็มาสู้เราแน่ด้วยศักดิ์และสีนะแล้วก็ด้วยของแอโมริมเขาก็ต้องการอยากจะพิสูจน์ด้วย เขาเองกลับมาแล้วเหมือนกันนะอารมณ์เหมือนกับกลับมาแล้วทั้งคู่นะเราก็กลับมาจากช่วงฟอร์มที่ตกต่ำเขาเองก็กลับมาแล้วได้โค้ชใหม่ได้น้ำใหม่กระดีกระด้ายใหญ่ใช่ป่ะเพราะนั้นเจอกันวันนี้ผมว่าสนุกครับ ถามว่าฟันธงผมว่าวันนี้เราน่าเก็บ3แต้มได้ อีกแล้ว <laughs> น่าเก็บ3แต้มได้นะครับสกอร์วันนี้น่าจะเป็นยิงกันเยอะด้วย นะยังไงก็ได้ผมอยากให้เก็บ clean sheet หรือว่าถ้าไม่เก็บ clean sheet เราต้องยิงให้มากกว่าเขาละกัน <laughs> นะ วันนี้ครับคืนนี้เรามีเตะหลายคู่นะตัวของซิตี้เองก็เตะ 2:30 ซิตี้เองเตะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลจะเจอกับลิเวอร์พูลนี่แหละเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ดูซิว่า อาร์เนอร์สล็อตจะผ่านไม่ผ่าน นะแล้วก็ เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันจะเจอกับวูฟของเราเตะ 3:15นะครับ 3:15เซาท์แฮมป์ตันเจอหอยนะแล้วก็แอสตันวิลล่าเจอเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ก็จะมีพรีเมียร์ลีกอยู่1 2 3 4 5 6นะ6คู่แล้วก็ทีมใหญ่บิ๊กลงเตะทั้งนั้นเลยนะครับก็โอ้โหมันก็เป็นอะไรที่แบบดูเดือดนะแล้วตอนนี้แต้มเราเองเราก็ตามติดลิเวอร์พูลครับก็ไม่รู้ว่านิวคาสเซิลจะผีเข้าไหมฝากนิปโป๊ปหน่อย <laughs> ฝากนิปโป๊ปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมที่แบบกล้าวแกร่งขึ้นมาพอสมควรนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะยังไงถ้าวันนี้ฟอเรสต์สร้างปาฏิหาริย์บุกไปล้มแมนซิตี้อีกโอ้โหสงสัย งานนี้ <laughs> มีเรื่อง นะก็นอนดึกกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันตอนแรกวันนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวสักประมาณทุ่มสองทุ่มจะไลฟ์สด เดี๋ยวลองตามมาดูแล้วกันนะว่าผมร่างกายผมโอเคไหม สัก2 ทุ่มนะถ้าร่างกายโอเคเดี๋ยวผมจะไลฟ์ แต่ถ้าเผื่อไม่ไหวจริงๆก็ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า ต้องเก็บแรงแล้วเดี๋ยวคืนนี้ต้องนอนดึกกันด้วยนะในเสียงก็เสริงโอก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมึนๆกินยาจัดยาไปตลอดเวลาตอนนี้โอ้โหก็เหนื่อยส่วนแผลที่โดนผึ้งต่อยก็ค่อนข้างจะยุบละเดินลงน้ำหนักได้ละก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใยเพราะนั้นถ้าเผื่อยังรักกันส่งกำลังใจที่ฮวยด้วยกันนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูคลิปกันเยอะๆอย่ากดข้ามโฆษณาเป็นขวัญกำลังใจให้กันที่ฮวยหน่อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้มาว่ากันนะครับถึงแมตช์บิ๊กแมตช์สำคัญเลยเพราะว่าอะไร มันมีผลหลายอย่างนะในเรื่องของการลุ้นแชมป์ต่อด้วยนะครับเราก็ไม่รู้นะที่เซนต์เจมส์ปาร์คนิวคาสเซิลจะทำอะไรกับลิเวอร์พูลหรือเปล่า ทำไงก็ได้เราต้องกระชับ3แต้ม กลับเข้าไปให้ได้เพราะว่ามัน9แต้มอยู่ไงตอนนี้ นะจากพัชบูอาจจะเหลือ6ก็ได้คืนนี้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับอ่ะส่งกำลังใจไปละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั่วประเทศเลยนะครับและส่งกำลังใจพี่น้องที่ ประสบอุทกภัยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จำไว้นะครับพี่น้องเราทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยเราคือคนไทยด้วยกันนะครับศาสนาไหนก็เป็นศาสนาของท่านแต่ทุกคนคือคนไทยครับคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้ว สวัสดีครับ <laughs>